สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับสามคันนะครับเพิ่งเช็คนะครับกำลังเช็คอยู่นะครับ มีสี่เจ็ดหนึ่งคันนะครับสามหกสองคัน แล้วก็ที่จริงเข้าสามนะครับสามหกแต่ว่าไปอยู่สาขาสมเด็จอีกคันหนึ่งนะครับ อ่า เช็คช่างก็ test น้ำนะครับ test ความร้อนนะครับต่างๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ติดตามอยากได้รถไว้ไว้ใช้งานเป็นรถดีๆนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้น เช็คสภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้ สามหก ดี ที สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ที่ ศูนย์หกสาม นะครับ สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด นะครับ ดูชั่วโมงคันแรกครับ สองพันสองร้อยหก ชั่วโมงครับ ตัวนี้กับเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ อ่า คันที่สองนะครับ สามหก ยางใหม่สี่เส้นครับ สีใหม่ เก็บงานใหม่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สลักคานใบมีดต่างๆ เก็บใหม่นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกใหม่ คันที่สามครับ ท่อลั่นทุ่งนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับ ใครสนใจทั้งสามคันนี้ครับ มาดูได้เลยครับ ที่วังสามหมออุดรธานีนะครับ ณัฐแทรกเตอร์นะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนครับ รถเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยพร้อมส่งพร้อมขาย มีประกันเครื่องยนต์ให้หลังการขาย สาม เดือนครับ สนใจโทรสอบถามที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ